มันมีหลายครั้งเลยที่เราพูดว่าอะไรนะรู้ก่อนตอนนี้
ดีกว่ารู้งี้ตอนหลัง
คำพูดคลาสสิกนะครับนะ
<laughs> คลาสสิกเลยเราเข้ามาแล้วเราเทรดเลยนะแบบที่ไม่ได้เรียนอะไรเลย
ไม่เรียนด้วย
ไม่เรียนเลยสุดท้ายปลายทางก็น่าจะรู้กันอยู่
ว่ารวยแน่นอน
แตกสิครับโอ้โห
โอ้ไม่
จะเหลือล่ะตอนที่นั่งเรียนเนี่ยมันดูดีมาก
อืม
Sto oversold กด buy Sto overbought กด sell RSI เกิด divergence all in เราเรียนเสร็จปุ๊บ3อย่างนี้เราไม่ backtest เราไม่ทำอะไรเลยลงมือเทรดเลยสุดท้ายก็รู้งี้เลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับ
สวัสดีคร บ
BAS PACHARA นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการนะรู้งี้กับเทรดเดอร์นะครับก็ต้องบอกว่าใน2
เทรดเดอร์
EP ที่ผ่านมานะครับเราได้เชิญเนาะนักเทรดหลายๆคนเลยครับอยู่ใน community เนาะแล้วก็รู้จักกับผมมานานในวันนี้นะก็บอกเลยว่าคนที่ผมเชิญมาเนี่ยก็เป็นน้องผมอีกคนนึงนะครับที่รู้จักกันมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
ครับผม
เยอะพอสมควรแต่ไม่ใช่แต่ไม่รู้ว่าสุขหรือทุกข์มากกว่ากัน
พอสมควรเลย <laughs>
นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวดีกว่านะครับครับสวัสดีครับบอส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อบอสนะครับตอนนี้ก็ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆเลยนะครับจบจาก Entrepreneurship หอการค้ามานะครับตอนนี้ก็เทรดมาได้ประมาณ 6-7 ปีแล้วฝากช่อง TikTok ไว้ด้วย bb.mcmillion นะครับ YouTube ก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับแต่จะมีคำว่า Life a Boss อยู่ข้างหน้าเท่านั้นเอง
ได้เดี๋ยว tie-in ให้เมื่อกี้ได้ยินเลยว่าเทอมกี่ปีนะ 6-7 ปีเลยเหรอ
6-7 ปี
โอ้โหตั้งแต่
โอ้ตั้งแต่อายุช่วง 16
ตอน16ทำอะไรอยู่นะ
โอ้ย เข้าร้านเกมอยู่
ถ้าจะเล่นเกม คือตอนนั้นเราก็เรียนอยู่ด้วยเนาะแล้วก็แบบเราสนใจเรื่องการเงินมันมีจุดเปลี่ยนหรือว่าอะไรไหมเข้ามาวงการเนี่ย
ครับ โอ้โหทัวร์ลงแน่นอน
ยังไงครับ
คือตอนที่ผมอยู่ในช่วงอายุ 16 เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงแบบคาบเกี่ยวเนาะม.3 ม.4 ก่อนเข้าม.4 แล้วกันผมเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าพยายามจะติวเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็คาดหวังนะครับว่าแบบอยากให้ทำงานดีๆมีรายได้มั่นคงแล้วก็เหมือนแบบเราก็อยากที่จะเป็นหมอเป็นวิศวะเป็นอะไรก็ตามที่มันมีหน้ามีตาแล้วก็น่าจะมีเงินแล้วทีเนี้ยครับผมก็ช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการเทรดเนี่ยอยู่ในพวกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยมีน้อย
เออจริง
ถ้าเทียบกับทุกวันเนี้ยเปิดไปไหนก็เจอ
จริง
TikTok IG Facebook มีหมด
เลือกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวนี้
ใช่แต่ว่าแต่ก่อนตอนนั้นน่ะก็คือเรียกว่าน้อยมากๆครับแล้วผมเนี่ย
ครับ อืม
บังเอิญไปเจอกับพี่คนหนึ่งแล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแบบโอ้โหชีวิตดีมากแบบโอ้โหอยู่ที่ไหนก็ได้มีเงินใช้ขับรถยุโรปขับรถสปอร์ตเท่
โอ้โห เรียกได้ว่าครบสูตรเลย
ๆครบสูตรเลยอะไรที่ชีวิตที่เราจินตนาการไว้อะอยากรู้ว่าเขาทำงานอะไรผมก็เลยตัดสินใจที่จะทักไปหาเขาพี่ครับอยากเป็นแบบพี่ผมต้องทำยังไงครับเขาก็ถามผมมาคำนึงเราอยากรวยอะเราอยากเป็นแบบพี่อะแล้วโตขึ้นมาเราอยากเป็นอะไรผมก็ตอบไปเป็นหมอก็น่าจะดีนะครับ
ครับ อ๋อ อื
มีหน้ามีตาน่าจะมีเงินด้วยใครๆเขาก็บอกว่าหมอเนี่ยมีเงินเป็นวิศวะก็ได้วิศวะเนี่ยก็น่าจะเงินเดือนสักแสนสองแสนน่าจะได้อยู่เขาก็เลยสวนผมกลับมาคำหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าเราอยากรวยอะทำไมเราไม่เป็นคนรวยล่ะ
ม อืม อืมก็จริงนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงเกิน จริง
จังหวะนั้นผมแบบแบงค์เลยแล้วคนรวยเขาทำอะไรกันวะ
คือคำถามน่าคิด
มันก็เลยทำให้ผมเกิดคำถามผมก็เลยถามเขาไปตรงๆก็แหละว่าอ้าวแล้วคนรวยเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างครับเขาก็เลยให้ผมมาอ่านหนังสือ2เล่มเป็นเล่มคลาสสิกแล้วกันผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยอ่านถ้าได้ดูช่องนี้แล้ว
ชื่ออะไรฮะเล่มอะไรเลย
เป็นพ่อรวยสอนลูกครับ
โอ้โห
Rich Dad Poor Dad
คลาสสิกมาก
เล่มหนึ่งคือถอดรหัสลับสมองเงินล้านเรียกว่า2เล่มนี้นี่ตึงมากๆนะครับ
อืมครับ
มันเปลี่ยนมุมมองในเรื่องของการหาเงินของเรา มุมมองในเรื่องของสิ่งที่เราจะทำเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะร่ำรวยได้เป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆอย่างเรื่อง
อืม
ESBI อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหนือสี่ด้าน
ใช่เงินสี่ด้าน
ครับ ก็ฟังดูเมื่อกี้เลยรู้เลยว่าจริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นของบอสเนี่ยเมื่อ 6-7 ปีก่อนต้องบอกว่า mindset แหละแล้วคำถามง่ายๆที่มันน่าจะหลายคนน่าเคยถามแหละก็คือทำไงให้ตัวเองเป็นคนรวยคือรายการเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคำว่ารู้งี้มันมีหลายครั้งเลยที่เราพูดว่าอะไรนะรู้ก่อนตอนนี้
ดีกว่ารู้งี้ตอนหลัง
ครับพูดคลาสสิกนะครับนะ
<laughs> คลาสสิกเลยครับ
มีกี่เรื่องฮะ
โอ้วันนี้ก็น่าจะมีประมาณ 3-4 หัวข้อแล้วกัน
3-4 หัวข้อดีนะไม่ตอบไป100 ข้อ
โอ้
โอเค
ทั้งวันได้ปะล่ะ
ไม่ได้นะ
ก็สำหรับหัวข้อแรกนะครับก็เป็นหัวข้อในเรื่องของการหาเงินทุนเทรดแล้วกัน
กูเอา อ๋อไม่ใช่โทษโอเค
มันใกล้เคียงนะผมเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของหลายคนนะคือใกล้เคียงกับคำว่ากู้มากเลยเพราะจุดเริ่มต้นในช่วงที่เราหาตังค์ไม่ได้
คือ
กู้พ่อกับแม่ก่อนเลย
สุดยอดเลยฮะ
QE มาจากพ่อแม่เลย
ครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้ม
อืมีอืม
วัยรุ่นมีเด็กๆมาเทรดเยอะนะครับก็น่าจะได้
อืม
QE จากคุณพ่อคุณแม่มาเยอะอัดฉีดเงินมานะครับนั่นแหละครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ทำให้เรียกว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญด้วยเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานบ้านผมเนี่ยอยู่ในฐานะปานกลางแล้วกัน
อืม อืม
แบบที่บ้านทำงานรับราชการอะไรอย่างนี้
อื ม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็จะไม่ได้มากขอคุณพ่อคุณแม่มาได้เนี่ยใช้เวลาอยู่ครึ่งปีนะในการขอเขา
แล้วก็ขอคอมเพลต
ต้องอ้อนเขาแบบต้องเปลี่ยนตัวเองให้เขาดูอ่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายครึ่งปีนั้นเราก็ได้เงินมาประมาณ
ครับ
20,000 บาทแล้วเข้ามาแล้วเราเทรดเลยนะแบบที่ไม่ได้เรียนอะไรเลย
ไม่เรียนด้วย
ไม่เรียนเลยสุดท้ายปลายทางก็น่าจะรู้กันอยู่
ว่ารวยแน่นอน
แตกสิครับโอ้โห
โอ้ไหม
จะเหลือล่ะ
โอเค
ไม่มีความรู้แล้วก็เอาเงินมาเทรดอีกเราก็ลงทุนไปเลย
ก็คือยิ่งทุนเยอะมองว่ากำไรก็ยิ่งเยอะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อเข้าใจเลย
ก็มันก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งแล้วกันพอเราใช้เงินคนอื่นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแย่เวลาที่ต้องเสียไป
อืม อืมอืมอืม
มันทำให้ทุกการเทรดของเราเนี่ยมันมีแต่ความกดดันนะครับเพราะมันเป็นเงินที่มันไม่ได้มาหาด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปเนี่ยมันก็คือเงินคุณพ่อคุณแม่เราหรืออย่างใครที่แบบระดมทุนอะไรอย่างเงี้ยหรือรับฝากเพื่อนมาเทรดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ควรเนาะ
ผมบอกเลยว่าไม่ควรมากเพราะว่ามันเรื่องจิตวิทยาเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญในการเทรดทำให้เราต้องรู้สึกไม่ดีอยู่ตลอดเวลาในการเทรดผมว่ามันไม่น่าจะ work เพราะฉะนั้นเนี่ยการหาเงินทุนเทรดเนี่ยก็ควรจะหามาด้วยตัวเองแล้วสิ่งสำคัญคือต้องเป็นเงินเย็นด้วยถ้าเงินร้อนมาเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกออเดอร์ของเราเนี่ยมันก็จะร้อนๆนิดนึง
อืม อ๋อเหมือนตากแดดนะฮะ
โอ้โหยิ่งกว่าตากแดดอยู่ในกระทะเลย
<chuckles> โอ้โหเลี้ยวซอฟลงเลยฮะ
นั่นแหละครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยได้หาเงินด้วยตัวเองจากการทำงานการทำธุรกิจนะครับใครที่รู้จักกับผมนานๆก็จะรู้ว่าผมเนี่ยเคยทำธุรกิจมาอยู่ 2-3 อย่างมีเจ๊งบ้างมีได้ตังค์มาแล้วก็เจ๊งได้ตังค์มาแล้วก็เจ๊งก็วนลูปอยู่อย่างเงี้ยก็คนทำธุรกิจนะครับพยายามใช้เงินทุนแบบเงินเย็นในการเทรด
อืม อื ม เข้าใจ จริงคำว่ารู้งี้อันแรกเนี่ยมันคือเรื่องของเงินเนาะที่ว่าเราไม่ควรเอาเงินร้อนหรือยืมใครมาเนี่ยหรือแม้แต่พ่อแม่เราก็ไม่ควรมายืมมา
ครับผม
ถูกปะมันควรเป็นเงินเย็นเอามาเทรดเสียก็ไม่เดือดร้อนอะไรแล้วมันมีเหตุการณ์อื่นอีกไหมที่มาทำรู้สึกว่าแบบมันต้องพูดวันเนี้ยเท่านั้นอะไรเงี้ย
เฮ้ยมี
เออ
เยอะเลยคลิปนี้อัดสัก3 ชั่วโมงป่ะ
มันน่าจะใช่นะเฮ้ยไม่ใช่หลายชั่วโมงนี่คนตัดผมน่าจะแบบ
โอเคครับแล้วก็หัวข้อต่อมานะครับคือจะอิงจากเนื้อหาเมื่อกี้นิดนึง
อืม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 
ก็คือเรื่อง flow ของการเทรดแล้วกันหลายคนก็จะงงว่ามันคืออะไรมันก็คือเริ่มต้นเทรดอะแต่ละคนก็จะมี
งง
flow ที่แตกต่างกันบางคนเริ่มมาเทรดเลยไม่ต้องเรียน
อืม อืมอ๋อ step การเริ่มต้นปะ
บาง ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นด้วยการได้เงินมาแล้วก็เทรดเลยอ่ะผมเคยไปเรียน indicator มา2ตัวแล้วกันช่วงเริ่มต้นเทรดใหม่ๆนะคือ
ครับ
Stochastic กับ RSI
โอ้คลาสสิกมาก
ตัวก็คือ CDC Action Zone
โอ้โหเรียกว่าเขียวมากด buy แดงมากด sell
อย่างนั้นเลย CDC เนี่ยโอ้โห
ใช่เลย สูตรเดียวกัน
ไปเรียนมา 2-3 ตัวนี้นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนที่นั่งเรียนเนี่ยมันดูดีมาก
อืม
Sto oversold กด buy Sto overbought กด sell RSI เกิด divergence all in เราเรียนเสร็จปุ๊บ3อย่างนี้เราไม่ back test เราไม่ทำอะไรเลยเราไม่ได้ทดสอบมันมาก่อนแล้วเราก็ลงมือเทรดเลยสุดท้ายก็รู้งี้เลย
รู้งี้เลยว่า
<laughs> รู้งี้น่าจะเอาไปทดสอบก่อนดีกว่า เพราะว่าพอไปเจอหน้างานจริงเนี่ยคนละเรื่องกันเลย
มากเลย มันมีปัจจัยเยอะเนาะ
ใช่ครับมันมีปัจจัยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากแชร์อย่างหนึ่งว่าการที่เราจะเข้ามาเทรดได้เนี่ยผมกับพี่บ้านเนี่ยก็เคยเรียน quantitative มาด้วยกันนั่งเก็บ
อืม
stat ย้อนหลังมาเป็นปีเลยการที่เราจะเทรดได้เนี่ยอย่างแรกคืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษาให้เยอะก่อนคือศึกษาไว้หลายๆแขนงไปเลยนะไม่ต้องแบบอันนี้ดีที่สุดอันนั้นดีที่สุดแต่ให้คุณศึกษาให้ครอบคลุมมากที่สุดแล้วเอาหลายๆเนื้อหาประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองซึ่งการที่เราจะรู้ได้ว่า
อืม
setup ไหนเป็นของตัวเองหนึ่งคือต้องง่ายที่สุดสำหรับเราสองคือต้องทำซ้ำได้สามสำคัญที่สุด
คือ
ต้องเบาสบายมันใช้แล้วมันไม่เกิด bias กับตัวเองนะครับแล้วพอเราได้
อืม
setup ของตัวเองมาแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ backtest แบบเน้นๆไว้เลยซึ่ง backtest เนี่ยก็
อืม
backtest ไว้ในหลายๆ time frame ครับเราก็ดูว่า time frame ไหนเหมาะกับเรามากที่สุดแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยเริ่มต้นที่จะเทรดจริงๆการจะเทรดได้อะหลายคนก็ชอบลืม flow พวกนี้ไปแล้วก็เริ่มต้นที่แบบเรียนเทรดเรียนเทรดพอเทรดไม่ได้ไปเรียนเนื้อหาอื่นเพิ่มเรียนเนื้อหาอื่นเพิ่มเทรดไม่ได้อีกก็ไปเรียนเนื้อหาใหม่
มันก็จะวนลูป
แล้วเราก็จะไม่สามารถเทรดได้ด้วยตัวเองจริงๆสักที
คือเมื่อกี้ได้ยินเรื่องของเขาว่าการ back test เลยเพราะว่าจริงๆในหลายๆครั้งครับการที่แบบเราเทรดเนี่ยแล้วเราไม่มีการ back test หรือเราไม่รู้ที่มาที่ไปอ่ะแล้วจะเอาแต่แบบปลายทางอ่ะเหมือนกับวันนี้เราวิ่งอยู่ในป่าแล้วเราจะมองหาทางออกซึ่งมันไม่มีทางออกแน่นอนถ้าเราไม่รู้ว่าเราวิ่งอยู่ในป่าก็แนะนำที่เริ่มที่ back test ครับก็ดีนะ
ใช่ครับ
โอเคเอาขอเรื่องสุดท้ายเลยเอาแบบเด็ดๆเลย
ความเสี่ยงเรื่องความเสี่ยงเนี่ยมันจะมีคนอยู่2ประเภทก็คือคนกล้าเสี่ยงกับคนไม่กล้าเสี่ยง
แล้วคุณกล้าเสี่ยงไหม
เอาจริงๆอ่ะผมเป็นคนกล้าเสี่ยงในทุกเรื่องของชีวิตนะ
เฮ้ยอ่ะฮะ
ยกเว้นแต่เรื่องตลาดการเทรดเนี่ยผมกลับกลายเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะเสี่ยงคือด้วยความที่ผมอ่ะเป็นคนที่เรียกว่าปฏิบัติธรรมแล้วกันทำบุญปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับ
มันปล่อยวางกับเรื่องเงินในการเทรดทุกๆจังหวะของผมอ่ะมันจะเป็นจังหวะแบบมั่นคงแล้วก็สม่ำเสมอมากๆเวลาผมเทรดพอร์ต100เหรียญ1,000เหรียญ10,000เหรียญผมก็จะใช้ lot size ที่เรียกว่า MM อยู่ในระดับกลางๆเหมือนกันมันจะไม่มีจังหวะที่แบบเรามั่นใจมากแล้วเรากดหนักกว่าเดิมไม่มีจังหวะ overtrade อะว่างั้นแล้วกัน
อืม
ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละครับถ้าเรามีพอร์ตที่ใหญ่แต่ว่าในบางจังหวะมันก็ ทำให้เราอ่ะเป็นคนที่ไม่มั่นใจแล้วกันมันเป็นนิสัยที่ดีแล้วก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าเหรียญมี 2ด้านเพราะว่าอย่างผมอ่ะเวลาที่ผมใช้พอร์ตเล็กๆในการเทรดผมอาจจะเป็นขั้วตรงข้ามเลยคือผมจะ
อืมอืม
bet แบบ bet หมดเลย
โอ้โห bet ประมาณไหนอะสมมติพอร์ต100กดเท่าไหร่
พอร์ต100ก็กด maximum lot size เท่าไหร่ได้ก็เท่านั้นเลย
กดจน margin call ใช่ไหม
เอาบาร์โค้ด
บาร์โค้ดเลยทีเดียว
เรียกว่าเป็น entertain
อืม
เทรดพอร์ตเล็กอ่ะเรากล้าเสี่ยงนะแต่พอมันเป็นเงินก้อนใหญ่อ่ะเราไม่กล้าเสี่ยงอะไรเลยเราอยากให้มันแบบ stable อยู่เรื่อยๆทั้งที่บางครั้งบางจังหวะเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เราอ่ะสามารถลงไปเทรดได้สามารถลงไปเล่นได้จังหวะที่มันเข้าหน้าเทรดเราไม่กล้าที่จะกดเยอะ
อืม อืม อืม
มันก็เลยเป็นอีกข้อเสียหนึ่งแล้วกันใช่ก็เป็นรู้งี้น่าจะมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้แล้วกัน้
โอ เราจะมั่นใจต่อเมื่อเรามีจุดยืนซึ่งจุดยืนตรงนี้ของบอสเท่าที่ฟังมาจากรู้งี้ก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของการ back test แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือการที่เราเอาเงินเย็นมาเล่นนะครับในการ back test เนาะก็เรียกได้ว่ามันก็ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็คือจะไม่มากระทบกับชีวิตด้านอื่นของเรา
ใช่ครับใช่
ต้องไหมครับเอางี้ก่อนจะจากกันเลยฮะบอส
ครับผม
เรามีอะไรจะฝากคุณผู้ชมไหมฮะ
การเทรดนะครับเป็น zero sum game มีคนได้ก็ต้องมีคนเสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนรู้ไว้เสมอว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มามีใครบางคนกำลังเสียเงินให้กับเราและทุกบาททุกสตางค์ที่เราเสียไปก็มีใครบางคนที่ได้เงินของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับไม่จำเป็นต้องชนะตลาดขอแค่คุณเนี่ยสามารถเกาะไปกับกระแสตลาดได้แค่นั้นคุณก็จะอยู่รอดในตลาดได้แล้วครับ
ครับ อืมโอ้คมมากเลยนะครับขอบคุณบอสมากนะครับโอเคครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับถ้าใครฟังวันนี้แล้วแบบรู้สึกว่าเรื่องราวที่วันนี้นะครับเรามาแชร์กันเนาะแบบมันคล้ายๆกับเราหรือเราเคยมีประสบการณ์แบบนี้แล้วอยากจะแชร์นะครับมุมมองให้กับท่านอื่นๆเนี่ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ช่องได้เลยก็ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับทุกคนน่าจะได้คุณค่านะครับเนาะแล้วก็เรื่องราวดีๆนะครับว่ารู้งี้ไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันขอฝากช่องรอบนึงฮะช่องอะไรนะบอส
ประมาณนี้เลย ช่อง YouTube นะครับ
ครับ
bb.mcmillion เป็นคำว่า
โอเค
Life Abroad แล้วก็วงเล็บ bb Macmillion ชื่อช่องก็ยาวซะด้วย
ยาวซะด้วยนะผมเลยบอกเมื่อกี้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อแล้ว
และขอบคุณบอสมากนะครับจากวันนี้เนาะนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการสาระดีๆด้านการเทรดนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ
ได้ครับ
BAS PACHARA นะครับทางช่องทางด้านล่างนี้ไว้ด้วยนะครับก็ยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมบาสนะครับแล้วคุณบอสนะครับมาแมกนัมนะลองเล่นนะมีแม็กมิลเลียน
ครับ แม็กมิลเลียนแม็กมิลเลียน
นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใน EP หน้านะครับจะเป็นใครเดี๋ยวเราติดตามกันไปเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมและบอสไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ